สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Surachet Games Club วันนี้มาพบกับเกม Gangstar ไฟ นะครับ วันนี้ก็มา ดูฉาก cutscene หรือว่าฉากเริ่ม
What's up, Betsy? What is up?
ต้นเกมกันเลย
Why don't you ever pick up your phone? It's me, Josie Parker. And you're gonna love this.
โอเค ก็มาดูฉาก title นะ
The feds just rolled in and busted all the kingpins in the city.
ครับเกมนี้จะเป็น เกม เหมือนเกมคล้ายๆ กับเกม Gangstar Vegas นะครับแต่นี่เป็นเกม
They're off the scene, out of the picture. You know what that means?
Gangstar ไฟ
Every other criminal in NOLA is turning on each other.
Gangstar ห้า ยี่สิบห้า ปีในการรอคอย
The entire underworld is totally up for grabs.
นั่นเอง เล่นได้ทั้งระบบ Android และ
This is our chance to get out in front of the competition for good.
iOS ขอบคุณครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนี้
What do you say? You ready to take the Big Easy by storm?
ให้ทุกคน
'Cause I'm pumped.
ทุกท่าน ได้ดูกัน เราไป
Okay, okay, first things first.
ดูกัน
Meet me by the Mardi Gras parade tonight.
เลย โอเคโอ
We've got a place to rob.
เคอย่างแรง มาเจอ Gangstar New เป็นเกมที่ออกมานะครับ มาจะพบกับตัวละคร ผมให้ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าหนีตำรวจอย่างบ้าคลั่ง ไปพบกับเอลซี่นะครับ
Somebody's got good taste in masks.
เอลซี่อ่ารสนิยม หน้ากากนี่นะ
You know, I don't do stick-ups that often.
เอลซี่นายก็รู้ว่าฉันไม่ ค่อยได้งาน
Street racing promoter and all.
ปล้นบ่อยนัก เพราะฉันเองก็
But this one's different. All we gotta do is get enough cash to start setting up a gang.
อย่างนั้นแหละแต่ครั้ง นี้ต่อไป ที่เราเอามาได้ปล้นเงิน
Easy, right?
มากพอที่ตั้งแก๊งให้เราได้ ตอนนี้เขาให้เกิดเดินตามเอลซี่ แต่นี้ผมฉีกกฎครับเดินคนเดียวแต่เอลซี่ให้รีบมานี่นะ ผมก็รีบกลับไปนะครับ ผมยังไม่เปิดตัวตนที่แท้จริง เราก็เดินตามเอลซี่ไปครับผม ผมเรียกว่าเจ๊คนสวยแล้วกัน เราก็เดินตามเจ๊คนสวยไป มันจะพบกับคนเมานะครับ ข้างทางก็ช่าง ตอนแรกผมโหลดเกมนี้มา ผมคิดว่ามันเป็นเกม Gangstar Vegas แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันคือ Gangstar ไฟ เดินแต่ทั้งอย่าง โอเค มาสู่ฉาก cutscene นะครับทุกคน น่าจะเป็นโจรปล้นอยู่นะครับ
Oh, what?
อ้าว อะไรเนี่ย มีคนปล้นแล้วเหรอ ยิงครับผม ภาพตัด โอเค เฮ้ย มันกำลังหนีไปแล้ว มันกำลังขึ้นรถ
You are not getting away with our payroll, buddy.
เอลซี่ ฉันคิดว่ามันชิงเงินเราไปได้ง่ายๆนะพูด ยิงมันให้ตายครับ แล้วเราก็ปล้นรถ ในเกมนี้นะ ผมชอบในการที่มันขโมยรถได้แบบ
Ah,
สมจริงคล้ายๆกับ
here comes the cavalry.
จี ทีเอ San หรือจี
Those amateurs must have tripped the alarm.
ทีเอ V นะครับ แจ็คสันดื้อๆอันนี้เป็นตำรวจสารเลวนะครับ เรียกมันสารเลวเลยแหละ ขับรถไปตามทางครับ จุดที่ mark ไว้
How are you not having fun right now?
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า part ต่อไป
All right, we've got to head over to the ferry and meet up with your buddy Alain.
ผมจะทำยังไงเกี่ยวกับ เกมอันนี้นะครับก็คือผมจะเล่นแบบ
You know,
หนีตำรวจอย่างบ้าคลั่ง
regroup,
หรือว่าจะทำภารกิจต่างๆนะครับอันนี้
buy an awesome headquarters with the robbery money, that sort of thing.
ผมมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ เกมนี้ทำออกมาได้ดีนะครับ เหมือน จี ที เอ San แต่ภาพสวยกว่า Gangstar Vegas อย่างแน่นอน โอเค เราก็ขับรถไปตามที่ มันมาร์กจุดไว้ให้เราขับ ผมอาซูชาคาซิน เชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรบูโด อันนี้ผมตั้งชื่อว่าไอ้หล่อ เชี่ยเชี่ยเชี่ยไอ้พวกขยะไอ้พวกสูงยังไง อันนี้เราต้องจัดการพวกมันอันนี้ผมก็ดิบ
Wow.
รถมาเลยเอ้ยคือ
Does the land always get shot at this much?
ปกติโดนถนนยิงขนาดนี้เลยเราจะช่วยเขานะ
We should probably help him.
ช่วยผม ยิงงงอยู่อะไรเนี่ยอ๋อบังหรอบังเกอร์ใช้รถเป็นบังเกอร์ ปาระเบิดเข้าไปเฮ้ยมันเป็นลูกอันนี้ด้วยโอ้ โอ้ ระเบิดเป็นโคคันนี่หน้าผมหล่อไหมล่ะ อันนี้ให้เลือกตัวละครนะครับว่าเราจะเลือกอะไรมีหกตัว ผมก็อยากรอแล้วผมก็เลือกอันแรกครับจบๆไป อยากรอ
Anyway, who wants to go buy our awesome new mansion?
<coughs> มีใครยืม มาคฤหาสน์หรูของเรา บ้าง
That's right, mansion.
ว่าแต่หรือว่าอยากได้คฤหาสน์หรูนี้กันนะ โปสเตอร์แข่งรถ ก็เริ่มแรกนะมันให้ทำภารกิจต่างๆ ถ้าเราแข่งรถชนะเราก็จะได้บ้านหลังใหญ่ ซึ่งตัวละครหลักของผมเนี่ย <coughs> มัน อยากได้บ้านหลังใหญ่ แต่ว่ามันสร้างได้แค่บ้าน
Wow.
หลังเล็ก
This looks a lot better on the web.
โอ้ในเว็บไซต์ดูดีกว่านี้เลยนะ อะไรกันเนี่ย <coughs> ขออภัยที่อายนะครับพอดีว่า ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเป็นไข้อยู่นะ อือหือบ้านแจ็คพอต ว้าวบ้านดูดีขึ้นมาทันทีทันใด โอเค
Ha!
เรามาสร้าง
This is more like it.
ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปเอาละท่าน
All right, boss.
หัวหน้ามาดูกันว่าสิว่าเราจะเปิดศึกใครบ้าง
Let's figure out who we're up against.
โอเคแมปนี้มันจะใหญ่กว่า Gangstar Vegas นะครับนิดหน่อย ระดับความยากภารกิจปลดล็อกลับโอเค โหมด hard ไปเลย จัดไปจัดการพ่อค้านะครับ จัดการพวกรอบยิงอันนี้ผมก็ กดนั่งครับ ปุ๊บ แล้วก็ทำการยิงเลยเปิดฉากยิงก่อน ยิงปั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 ง ใช้ เอฟ สิบหกครับปืนนี้มันทำได้ออกมาโคตรที่จะแบบ เสมือนจริงนะครับทุกคนสามารถไปลงลงเล่นได้นะครับ ผมรู้ว่าเกมนี้มันอาจจะออกมานานแล้วแต่สำหรับผมเพิ่ง เคยมาเล่นนะ ก็ขอให้ทุกคนนะครับดูคลิป อ่าใช้วิจารณญาณนะครับอย่าไปทำจริงกัน นี่มันแค่ในเกม ก็คือดูเพื่อความสนุกสนานนะครับ ก็สำหรับใครที่ดูเกมนี้แล้วนะครับก็ ให้อย่าลืมกดไลค์กดซับ ตะไคร้กดติดตามให้ผมด้วย ผมลงคลิปทุกวัน จันทร์และศุกร์นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเกมพวกนี้ที่แบบคนที่ไม่เล่นแล้วนะครับ ผมก็จะเล่นอะไรแบบนี้ โอเคได้ทำการ โหลดแท่งนะครับแล้วก็ทำการซื้อรถ เราจะมาเปิดดูกัน ว่าเราจะได้รถไหนอันนี้โย นะครับผมโยงมั่วๆเลย ก็เรามาดู cash number rifle Florida นะรถแล้วก็เริ่ม โหลวิญญาณ นะครับอันนี้ก็ นี่ครับนี่เป็นรถคันแรก มุมฉากชุมชนฝรั่งเศสโซ่สู่ชินใจที่กำหนด โอเคให้ search รถไปนะครับ แต่เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันปิดเพลงยังไง ก็สำหรับคนที่แบบ เล่นมาแล้วแล้วรู้ว่า มันปิดเพลงยังไงก็คอมเมนต์มาบอกผมเลยนะ ผมรำคาญเสียงเพลงในรถมากเลย เพราะว่าเวลาจะขโมยรถใครแม่งแบบ เสียงเพลงมันหนวกหูครับ อันนี้ผมก็จะ ทำภารกิจเริ่มแรกไปก่อนแล้วก็จะเล่นเองตามหลังก็คือแบบ ขโมยรถชนนู่นชนนี่แต่ ทุกคนดูคลิปนี้แล้วเด็กๆดูแล้วนะครับอย่าไปทำตามนะครับ มันเป็นสิ่งไม่ดีผมบอกอันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนนะ เขียนในแชทเพื่อนไม่เป็นไร เพื่อนเบียร์นะครับ โอเค อันนี้ให้ขับตามใช้ผมก็ขับรถไม่เก่งนะครับ ก็ใช้เวลาเยอะหน่อยนะเพราะมันมีความยาก ตัวเกมนะครับ รถบุกเสมือนจริงถ้าเป็นการสตาร์ทกันนะมันไม่ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ดูเงาภาพสวยนะครับแต่อันนี้ผมเล่นใน iPhone สิบสาม ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ห้าสิบห้านาที ได้สองดาวผมก็ จะไม่เก็บมานักนะครับ โอเค อันนี้มันให้ค่าหรืออะไรวันนี้ผมไม่ได้ทำนะผม ก็จะไป ขโมยรถ
So here's the situation. There's bangers and ballers posted on every corner of the city, all of them armed,
สถานที่นี้เป็น สถานที่สวยงาม จุกจุก
all of them dangerous, and almost all of them working for New Orleans' finest,
ก็เก็ต โอ้ดูปืน ฉาก cutscene ครับผม
Jackson Duke.
มันว่าเรา จะต้องไปจัดการไอ้คนเนี้ย
If we want to spread our influence, we gotta take these goons out block by block and claim their turf,
แต่ว่าผมไม่ได้ทำนะครับ ผมเล่น นอกบท นะครับก็คือเล่นเอง แหละ
starting with the French Quarter.
ก็ผมจะใช้ชื่อคลิปนี้ว่า หนีตำรวจอย่างบ้าคลั่งนะเพราะผมไปขโมยรถเข้ามานั่นเอง ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นต่อหรือว่า ให้ผมไปทำอะไรก็คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ทำให้ผมได้แบบมีกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปถ้าผมทำ คลิปหรือผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เดินไปตามทางเรื่อยๆนะครับจริงๆมันก็ มักจุดนั่นแหละว่าให้เราไปทำนู่นทำนี่แต่ว่า ผมเล่นนอกบทนะครับจะจะมาเล่นนอกบทกัน โอเคเดี๋ยวมาดูไปเรื่อยๆกันเลยนะว่าผมจะทำอะไร คราวนี้ผมก็วิ่งไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะครับ เจอคนถ่ายรูปอุ้ยเกะกะวะ ฟางนะครับฟางโลก ก็ไปเจอตุ๊กตาเนี่ยครับผมก็ยิงซะ มันระดับสี่ดาวนะครับบอกเลยมูลค่าสูงสุด ต้องยิงให้ตายนะครับถึงจะได้ เอ พี หรือว่าเงิน ประมาณนี้ โอเคตาย ได้สองร้อยโอเค ต่อไปอันนี้ผมจะไปขโมยรถนะครับทุกคน โอเคก็จะมีรถมา มอไซค์ ภาพมันเสมือนจริงแล้วมันสวยมาก ผมแนะนำนะครับให้ทุกคนไปลองโหลดเล่นดูนะครับ ภาพมันสวยจริงๆอันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์กันนะครับ คุณเห็นรถฟ้าๆนั่นไหมครับนั่นแหละครับผมจะขโมยคันนี้แหละ แต่ทีนี้ว่าเราก็ต้องดูเชิงก่อน ประตูนี้เข้าได้ไหม น่าจะเข้าไม่ได้นะครับนั้นให้เป็นที่กำบัง เฉยๆโอเค อันนี้ผมยังเล่นไม่เสถียรนะเพราะว่า ลองโหลดเล่นดูตอนแรกผมคิดว่าเป็น Gangstar Vegas แต่ไม่ใช่มันคือ Gangstar Five นะครับ โอเค ขึ้นรถ ลงมาไอ้บื้อ โอ้โหมึงมีเงินรวยขนาดนี้เลย ผมชนมาแล้วชนทุกคน ปึ๊บ ไม่ใช่เป็นกระสุนโอเคเราขับรถไปตามทางชนแม่ง คิดว่าเสายังล้มอ่ะแล้วมาดูรอยรถว่าบุบไหม ก็นิดหน่อยนะครับโอเค เดี๋ยวขโมยลำโพงมาได้ผมจะขับรถไปจอดที่บ้านนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าบ้านผมนะครับ มันอยู่ตรงไหนในของแผนที่ เนี่ยเราจะเข้าสู่ฉากที่แบบ บ้าคลั่งจริงๆก็ขอให้ทุกคนนะดูอย่างสนุกสนานนะครับ มีตำหนิอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะได้ ทำตามทุกคนนะครับ นี่ทุกคนอยากจะให้ผมแบบว่า แนะนำเกมเข้ามาได้นะครับ ผมพร้อมที่จะเล่นโอเคชนแม่ง ใครไม่ขับไม่ดี ก็สำหรับเด็กที่เข้ามาดูนะครับอย่าไปขับเลียนแบบในเกมนะผมบอกไว้ก่อนนะครับมันอาจจะโดนตำรวจจับและเป็นอันตรายได้ ขึ้นรถไหมปุ๊บเพลงหายไหมวะไม่หาย โอเคไปครับผมไปเรื่อยๆไปไม่มีจุดหมายนะครับจริงๆเอาไว้ทำภารกิจนะแต่ผมไม่ทำก็คือแบบอยากลองเล่นให้มันชินกับแบบนี้ก่อนนั่นเอง ชนชนไปหมด เวลาเรายิงลงนะ มันจะขึ้นสามดาวเว้ยเดี๋ยวตำรวจ ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วรีบยังไง ขับอะไรได้ขับไปก่อนนะครับให้มันหนีตำรวจ ไปไว้ที่สูง อันนี้ ชนแม่งชนแม่งตลอดทาง แต่แบบ ทำเหมือนทีนี้นะครับก็คือแบบ อยากกระโดดให้มันไกลๆแล้วก็จะหนีตำรวจ ทันนะครับ ขับไปไปล่อๆล่อๆแต่ก็เจอตำรวจอยู่ดี เกมนี้เป็นเกมที่แบบ เดี๋ยวผมไปเล่นให้ชินกว่านี้นะครับผมแล้ว ผมจะกลับมาแคสใหม่นะ อันนี้ผมเล่นให้เป็นอ่า ดูก่อนว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้ผมก็ชน จอดตำรวจก็ชนนะครับผมก็หนี ตอนแรกผมจะหนีขึ้นสะพานนะครับ แต่ว่ามันผิดคิวครับ แล้วรถมันมา แล้วก็คือเดี๋ยวนี้ตำรวจ ตอนนี้ตำรวจน่าจะตามมาประมาณสามสี่คัน แล้วก็มีด่านหน้าด้วยแต่ผมก็ มุ่งครับ เข้าบ้านคนเลย เนี่ยรถมันผมชอบ เกมที่ผมชอบคือ รถมันทำได้แบบ เหมือนจริงแต่มันไม่ระเบิด คืออย่างนี้มันดีมันดีมากครับ มันจะเหมือนจริงมากตำรวจดักหน้าเราตอนนี้ จะดักกันแต่ว่าผมไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะไปนะครับ ก็หนีไปเรื่อยๆครับ บางทีก็ ไต่ไต่ไต่ทางครับ ผม จำไต่ทางยังไม่จากอันนี้ลองขับอยู่ แล้วมันไปได้จริงๆครับทุกคน มันหนีตำรวจได้ที่ตรงนี้มันเป็นที่โล่งนะตำรวจไม่สามารถตามมาได้ แล้วผมก็ทิ้งรถเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ